ไม่มาปะ
ใครยังมาไม่ถึงแจ้งเพื่อนด้วยนะจ๊ะ
แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา หาเพลงไม่เจอว่ะโอ้โห
พูดอย่างนี้ดิตอนหลังอ่ะเอาตรงแข่งให้เสร็จก่อน วอลมันได้อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยแก๊งที่มันแหลมสุดของมึงอ่ะไอ้เหี้ยมาสปินควยอะไรดิดเดี๋ยวก็แตกแล้วให้พูดเลยปะ ไหนแก๊งวันเนี่ยเอาเป็นทีละแก๊งนี่ก่อนเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่เขามีปืน5 กระบอกเลยนะ
แก๊งไหนหรอ
ในสปิน
ไม่กลัว
ไงกลัวปะล่ะ
กลัวจะเนยมองไฟโง่
เฮ้ย
เล่นไปก่อนอ่ะไอ้เหี้ยแต่กูแต่ใจกูจะเคลียร์กับวันก่อนไอ้เหี้ยวันมาซ้อนไอ้ดรอปเราไอ้เหี้ย มึงก็เพิ่งบอกอยู่ว่าวันมาซ้อนไอ้เหี้ยสักพักก็มาสปินอย่างเงี้ยมึงให้กูเคลียร์เป็นแผลๆไม่ได้ไงไอ้เหี้ยมาถึงจะให้กูเคลียร์2 แผลเลยอะ ไม่ใช่เว้ยไอ้เหี้ยต้องดูเรื่องแข่งก่อน ถ้าสมมติแข่งมันให้แข่งใหม่อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยมึงก็ต้องเล่น มึงจะมาโฟกัสในเมืองยังไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย หัวแก๊งเขาก็บอกอยู่ว่าเอาแข่งให้ ออกมาดีที่สุดอะเข้าใจปะ
ยืนเกาเลยนะจะไม่เคลียร์เลย
ยืนเกาอะ ก็เดี๋ยวเคลียร์ทีเดียวเลยขอแข่งจบพี่เวนพูดจริงเอาให้ทุกแก๊งเลย
แก๊งนั่นได้สีชมพูที่น่ะ
หลายแผลนะ
แก๊งชมพูด้วย
นี่จบไปถ้าหลังแข่งเสร็จจะเอาแก๊งไหนแก๊งแรกก่อน
เคลียร์พกรักก่อน
ขอวันได้ไหม
เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันก็แยกกันแล้วอะ
ขอวันได้ไหม
ไปนัดเขาเล่นไหม
พวกรักเรานัดได้ไหมเหรอ
22ไง
มึงเลือกเลยกูเล่นได้หมดอ่ะ
ขอวันก่อน
ก็แล้วแต่เลย
ชี้ยักอุ้มผู้ชายแต่ไป
ไม่เราเคลียร์กันไหมล่ะพวกรักเขาไม่ได้มีอะไรกับเราอ่ะ
ไหนแก๊งไหนคือแก๊งแฟนในแก๊งเอาแก๊งนั้นก่อนนะ
ฮะไม่มี
อ๋อได้เป็นแค่คนคุยเดี๋ยวเขาก็ทิ้ง
พบรักก่อนพบรักเสร็จแล้วไปแก๊งอะไรต่ออ่ะพี่วินมาเลย แก๊งไหนต่อ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
แก๊งไหนอ่ะพูดมาเลยอยากไปแก้ไหนมันไส้ไหนก่อน วันมาสปินหรือไอยืนเกา
ยิงกาวปล่อยให้มันโตหน่อยก็ได้
เออแล้วไปเอาวันก่อนนะโอเคปะ
วันเลยเอาวันเลย
วันกลับมาสปินอ่ะเอาอะไรอ่ะ
แล้วแต่เออจะเอาใครก่อนนะ
วันก่อนนะ
มาสปินเก็บไว้ที่หลังเลยปืนเยอะ
วันมันมีปืนไหมอ่ะวันอ่ะ
ของไม่อร่อยเก็บไว้ที่
วันมี
หลังดีกว่า
วันมีปืนวันมี ยังไงอะเอาวันก่อนใช่ปะ ยังไงพี่วิน
แล้วแต่เลยวันใช่ไหมชี้
พบรักเออพบรักแล้วก็วัน
อืม
วันงั้นเดี๋ยว ถ้าวันเนี้ย มันประกาศเลยว่าเราเข้ารอบหรือต้องเล่นใหม่อ่ะเดี๋ยว เรียกมาเลยพรุ่งนี้ โอเคป่ะแต่ถ้าพรุ่งนี้เราได้แข่งใหม่ก็คือก็ต้องเลื่อนนะ เออแต่ถ้า ไอ้วันอะ
ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวกูขอไปก่อนนะ
เออเออ
อื้อหือเดือดจัดเดือดจัดโอ้โหยังเดือดอ่ะเดือดเกินบางที
แล้วแต่เลย
ค่อยดูสถานการณ์ตอนนั้นก็ได้พี่ เงียบ
เออค่อยดูก็ได้ดูว่ามันได้แข่งตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออได้หมดเลยตอนนี้มึงก็เตรียมปลาฉลามกันอะเตรียมปลาฉลามเตรียมอะไรไปก่อนอะ
ขั้นต่ำล้านหนึ่งนะ
ฮะอ๋อเออได้ได้ได้
มีร้านหนึ่งพอดีเนี่ย
นะอันนี้พูดจริงนะขั้นต่ำล้านหนึ่งนะ
จริง
บัตรประกันก็250,000ไหนไหนอันนี้อีก
ใครว่างๆก็รอดูได้ว่าเขาประกาศเป็นแนวทางไงว่าเราต้องเล่นต่อหรือว่าเราต้องเข้ารอบอ่ะโอเคปะ อย่าเพิ่งอุปทานหมู่เบงว่าจะได้เข้ารอบนะรอดูก่อน โอเคปะ แต่กูไปฟังมาแล้วอ่ะก็น่าจะได้เข้าอ่ะ
สรุปมัน100%ใช่ป่ะเอิญ
ยังไม่ร้อยอ่ะเพื่อนแต่ก็เยอะเยอะกว่าโอกาสที่จะได้แข่งต่อ เดี๋ยวต้องรอดูเขาประกาศอ่ะแกน
อืม
เออเดี๋ยวก็พักเดี๋ยวพักเลยก็ได้ เดี๋ยวพักกันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันหน่อยแต่พรุ่งนี้ต้องพร้อมตลอดนะพร้อมทุกคนนะโอเคปะขอไม่มีปัญหานะ
ได้ยินปะเนี่ยแกนเราไม่ใช่ไปหาอุ้มแต่สาวอยู่แต่แลนด์เขานะยินไหม
ไม่มีนะไม่เคยไปอุ้มนะ
กี้ด้วยเดี๋ยวไม่ใช่แกน
เออกี้ด้วยกี้ด้วยกี้
สองอ่ะสองสอง
ไอ้บอยใช่ปะไอ้บอยใช่ปะ
ไอ้บอยด้วย
ไอ้
ไอ้บอยซุ่มเงียบ
ไม่ได้ไปนะ ไม่ได้ไปแล้ว
ไอ้โอ่งนะ
โอ้ โหไม่ได้ไปแล้วด้วย
เอ๊ะใครจะเหมือนไอ้แก๊นกับไอ้กี้ล่ะ
เอาทีม
ไอ้โอ๊คอุ้มนะกูเห็น
คุยกันเลยคุยกันเลย
ไม่อุ้มใครเลยไม่อุ้มใครเลยไม่มีอุ้มใครเลย
เขามีให้อุ้มไง
อันนั้นมันเรื่องปกติอยู่แล้วอุ้มแตงด้วย
พี่โอ่ กุนซื้อใหญ่ ดูแผนด้วยกุนซื้อใหญ่ เซอร์อเล็กเฟอร์กูโอก
อะไรอ่ะ
โอ้ยนี่ก็ขยันค่ะ
Baby like I feel good โยกไปตามแบบมา groove ไม่ต้องไปสนมันเป็นยังไง แค่ปล่อยไปตามหัวใจ Oh baby feel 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 feel.